เห็ดอะไร
เห็ดซุป
เอาเห็ดแกงไงมีตัวนั้นน่ะเห็ดแกง
เออเห็ดแกง
<laughs> สมกัน
ซุปกันเนาะ เห็ดแกงก็มีเห็ดซุปก็มี
ลายเติบอยู่ได้ก่อนนี่
มีหลายเติบอยู่ขอน
อ่าฮะ มีลายเติบอยู่นะจะบอกให้ เห็ดต้นเห็ดแกง อ๋อเห็ดแกง
นี่เห็ดแกงเนาะ
แกงนะ คือดอกงามคักเลย <laughs> เอ้ยคือดอกงามเนี่ยวะ
นี่ก็แกงคือกันโอ้ยงามฮะ แกงแกงมันเอ้าขาจ่อย
เออ คุณนี่คุณสามสี่ดอก
โอ้โห
เออ
เห็ดแกงเนาะ
คือแท้เอ้ย
ดอกแห้งๆเนาะ
ดอกแห้งๆดอกแกงหันดอกแห้ง อ้าว
โอ้ยคืองามอยู่
<laughs> แดงแป๊ดเลย <laughs> งามบ่
โอ้ งามเลย อ่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แม่นาพาหล่อเด้อจ้ะ
พอกันอีกใน สายๆในจักหน่อยเนาะ
<laughs> ว่าสายแล้วสี่สี่โมง สี่โมงเช้าละ
ของวันที่ ยี่สิบสี่
ยี่ ยี่สิบสี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
แมน
พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าจ้ะ
แมน
ว่าสิไปเลาะเบิ่งเห็ด เห็ดบดเห็ดทอดมาถาผู้สิมาถึงกรุงเทพจักสิได้หรือบ่ได้ <laughs> จักสิมาหรือบ่ก่อนสิไปหาเห็ดบดเห็ดขอนเฮาก็เลาะหาเห็ดกอเบิ่งเนาะจะข้าวเนาะค่าท่านเพิ่น
สิมาได้บ่เนาะ แม่น ถ้ามันได้
เออได้ดอกหนึ่งสองดอกตืมกันไปกับเห็ดแนวอื่นครับมีเนาะ
แม่น
พิกัดของเฮากับบ้านน้องเมกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเด้อจ้ะมาทางบ้านน้องเมกคือเก่า ขึ้นไปทางพุ่นน่ะทางเฮาเคยไปพุ่นเนาะทางเส้นภูหินด่างพุ่นเด้อจ้ะ
แม่น
มาหลุนมาตามเมืองว่าแม่นากับพนาสิมานบอกเหมือนเนาะจ้ะตามมาเลยจ้า
ไปตามกันไปเบิ่งครับ
อ้าว
โอ้ยคืองามอยู่
<laughs> แดงแป๊ดเลย <laughs> งามบ่
โอ้ งามเลย อ่า
เอานี่มาเคี้ยวงามแต่
โอ้ยกำลังสิขึ้น
ยังเห็ดหยังน่ะถือมานำน่ะเห็ดเขียว
เห็ดหนังเขียว
มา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 เลย เบิ่งแน่ <laughs> ย่างกายไปเสย
อุ้ยมางาม
ปานดอกไม้ เออดอก บานปึงครึ่งนี่เถอะเอาขึ้นขึ้นมีครึ่งหนึ่งเนาะบาน
โอ้ยข้างนี้ ข้างนั้นขึ้นบ่ได้ ข้าใหม่
เอาในเด้อกาบบักใหญ่นึง
แตก
ใส่แกงใส่กัน
โอ้ขึ้นมาบ่ได้ดิ
ขึ้นได้อยู่บ่ได้
จะจีบมาเลยนะ เสร็จแล้วโอ้ย
ตัดเลยบ่
ตัดทั้ง หนึ่ง
โอ้ดอกนี้งามครับขนาด อลังการเป็น <laughs> อลังการกำหนึ่ง ดอกงามมาโพโรพงาน
ดอกน้าหนะ
อือ
โอ้ยขาด
ยังคือสีก
หยาบยังคือหยาบ คือจังแตะเกาบ่หยาบ
อืม เห็ดสุก เห็ดสุกหรือเห็ดปลายขาว
ปลายขาว ปลายขาว อู้หยาบ ปลายขาวอ่อนๆ โอ้ ครับ อืมหยาบ อืมนี่ก็ยุ่มหนึ่ง
ยังที่ดอกไงที่เฮ็ด แกงหรือเฮ็ดสุกล่ะ
ปลายขาว
ดอกใหญ่คัก
ปลายขาวงาม
เฮ็ดสุก พี่ดอกนี้งามๆพี่มาเอาพี่ แต่ว่าม่วนนี่เป็นเฮ็ดแกงเนาะนี่
แม่
อู้เฮ็ดแกงอยู่นี่หลายเติบอยู่เด้อจ้ะคุณ คุณ
อู้
หลายเติบไปสุดคุณ คุณยาวไปคุณเลย ร้อยออกจนได้เนาะเห็ดเอ้ย ออกจากคอนสุบๆเด้อ
มันบ่แห้งเนาะ
โอ้ยตัวนี้
งามเลยพี่น้องมัน ที่ดอกก็งาม
ลูกมาตรงเถียบพ่อได้แกงอยู่ดอก
เดี๋ยวแกง
มาปีใหม่ อืม
อู้งาม งามงาม ดอกพอดีพอดี
แกงหนึ่งอยู่เนาะมองนี่เนาะ
แกงหนึ่งเนี่ย ไปขาผมงาม
เฮ็ดอย่างไรตัวนี้ ปลายขาวอยู่
ไปขาวด้วยนี่ หาทางหาทางก้อนแห้งอยู่สูง อุ้ยมาขัด ดอกมัน นะ ไปขาวเนาะ อุ้ยเอาหมดเลย เอามาครับ
ปลายขาว
โอ้
นั่นอยู่มืออันนี้ว้าว
ผมเลยโอ้ย โอ้ยงาม
จังมาเอาตัวนี้ เฮ็ดชุบก็เฮ็ดแกงอยู่น้ำกัน
น้ำเขียว
เฮ็ดออก หลายสุด ชุดละกำ แต่ละคอนชุดละกำ ตัวนี้เฮ็ดแกง
ตัวนี้ประเทศแกงเนาะน้ำขาว
พี่ดอกนั่งทั้งปลายพี่ ตัวนี้เฮ็ดแกงอยู่บ่
เห็ดแกงตัวนี้ เห็ดแกง
ค้อนเดียวกันเฮ็ดแกงเฮ็ดชุบเฮา
ใบมันเป็นเห็ด อ่าตายยังไง
น้ำเฮ็ดชุบหรือเฮ็ดแกงตัวนี้คือดอกบ่งาม อีหยังจอนะ
เห็ดเห็ดอะไรเห็ด ล้างเขียวเห็ดซุป
เล่มเฮ็ดเด้อมัน เล่มเฮ็ดมันมีก็ยังไข่อยู่เด้
ยังพอได้สุด
อ่ะ ได้เอาถุงมานำอยู่บ่
บ่ได้เบิ่งจังนี่อยู่บ่
เฮ็ดจังไดนี่
เฮ็ดจังไดคือดอกงามครับ
งามก็เอาพี่พี่ก็มี โอ้ตัวนี้คล้ายๆเฮ็ดแกง เอาก่อนเก็บก่อนเจ้าเก็บผุนละมา ค้อนผุนมีบ่ผุนคือค้อนใหญ่
ขอนนั้นมีอยู่ขอนนั้น
คือแดดส่องแต่เอ้ยเฮ็ดจังล่ะ
เห็ดสุก
อ่าเฮ็ดชุบก็เอา เอาไปสู่เฮ็ดแบบนี้ ลายเตียวอยู่ตัวละพุ่น
หลายอยู่เด้ มันติด กาบเขาด้วย
อ้าวก้อนเอาไปให้ทางลุมพี่ เดี๋ยวจะมาสองคนบ่แม่นเด้อมีเสียงอยู่
เสียงเอิ้นกันอยู่เนาะ
แม่นเขาเจ้าก็หาคือกันพอได้ สองสามดอกอยู่พุ่น
โอ้ย อยากไป
เฮ็ดแกงบ่
เฮ็ดแกง
พี่ดอกหนึง โอ้ยจนเกิดคือเด้
เออมาเบิ่งทั้งปีก็ต้องเห็น
ไปหัน
สาม
สามดอกเฮ็ดแกงบ่
เฮ็ดแกง เฮ็ดแกง
คือแท้เอ้ย
ดอกแห้งๆเนาะ
ดอกแห้งๆดอกแกงหันดอกแห้ง อ๋อ แกงหรือสุปล่ะ
ซุป
ซุปอีกแล้ว เห็ดอะไร
เห็ดซุป
เอาเห็ดแกงก็มีตัวนั้นน่ะเห็ดแกง
เออเห็ดแกง
<laughs> ส้มกัน
ส้มกันเนาะ เห็ดแกงก็มีเห็ดซุปก็มี
หลายเติบอยู่ได้ก่อนนี่
มีหลายเติบอยู่คน
อ่าฮะ มีหลายเติบอยู่นะจะบอกให้ เห็ดต้นเห็ดแกง อ๋อเห็ดแกง
เห็ดแกงเนาะ
แกงนะ คือดอกงามค่ะเลย <laughs> เอ้ยคือดอกงามเนี่ยวะ
นี่คือแกงคือกันโอ้ยงามแฮะ แกงแกงมันเอ้าขาจอด
เออ คุณนี่คุณสามสี่ดอก
โอ้โห
เออ
เห็ดแกงเนาะ
โอ้ยหล่มซะเนาะ
โอ้
<laughs> ว้าว
เกี่ยวมาหลายแฮะ อ่า
เอ้ยงามแฮะ
ไปตื่มกันอะไรเห็ดแกง
แกง เอาละเนาะได้เวลาลาพี่ลาน้องเนาะจ้า สิพาพ่อแม่พี่น้องมาบาดได้บาด มาหลุนมาตามมึงว่า ยอดได้ยอดมันเฮาสิได้หยังแหน่เนาะจ้ะ อืมนั่งเฮ็ดสมอยเพื่อเป็นตะเมื่อยแท้
โอ้ยปวดขาขนาดปีนภูมานี่
เอ้ยได้หยังแหน่ล่ะปีนผู้
นี่มาเบิ้งในหลายเติบอยู่
เอ้ยรอจนเฮ็ดกอแหล่เบิด <laughs> เลยเฮ็ดกอจักดอกเลยเจ็ดแปดดอกเนาะ
เจ็ดแปดดอกนี่ล่ะ
ม่วนไปเฮ็ดหยังแล้วนะ
ตัวนี้ก็เป็นเห็ดแกง เห็ดแกงเห็ดซุปก็มี
ส้มกันเฮ็ดปลายขาวเนาะ
แม่ปลายขาว
เฮ็ด
นี่เห็ดแกง
เฮ็ดแกงเฮ็ดปลายขาว แบบงามอยู่แต่ว่าหันเลาะโดนเสียเหลือเกินใส่เวลาค่ะขนาดเด้อพี่น้อง
ตัวนี้เป็นเห็ดซุปเห็ดกระด้างเอิ้นเห็ดกระด้าง
เฮ็ดกระด้างเฮ็ดเอาไปสูบเด้อจ้ะเฮ็ดแห้งเฮ็ดกระด้างเฮ็ดแห้งเฮ็ดหนอกคลิป บ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะเก็บแบบบ่ได้ถ่ายตาลแต่ว่าตาเนี่ยเฮาถ่ายอยู่เนาะ
แม่น
ก่อนเฮาสิไปเฮาเลาะเฮ็ดก่อนละ เอาไปนำเอาขึ้นทั้งโคกนำจังว่าสีเพิ่นเปลี่ยนแน่ <laughs> หาอยู่หากินกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่จากพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังแรงใจแม่นามาในเด้อจ้ะ สิได้พอกับคลิปใหม่ๆว่าเมื่อหน้าเมื่อในแม่นาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะจ้ะ แม่นาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อจ้ะ ใกล้สิฮอดปีใหม่ละก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อจ้ะ
ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีไม่แห้ง คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเท่านี้เนาะจ้าพอกับแม่นะใหม่ กับพ่อนะกับแม่นะใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ